สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เรามาชมกระเป๋าหนังจระเข้สวยๆกันนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะน้องเอ๋นำกระเป๋าสะพายหนังจระเข้คลาสสิกลายเกล็ดมังกร มาอัปเดตให้พี่ๆได้ชมกันน้องเอ๋จะเริ่มต้นที่สีเขียวตอง ซึ่งนานๆจะมีมาสักทีหนึ่งเป็นอีกหนึ่งสีที่ไม่ค่อยได้ผลิตบ่อยนัก แต่พูดถึงความสวยแล้วก็ความโดดเด่นเจ้าแม่แฟชั่นสาวๆที่ชอบแต่งตัวนะคะแต่งตัวเก่งๆชอบเปลี่ยนสีทุกๆวันเนี่ยจะต้องถูกอกถูกใจแน่นอนซื้อไว้ใช้ซื้อไว้สะสมได้เลย ผลิตจากหนังจระเข้แท้ สวยหรูหราแล้วก็แข็งแรงทนทานและที่สำคัญน้องเอ๋ขายให้ในราคาที่คุ้มมาก พี่ๆดูวัตถุดิบกันนะคะเดี๋ยวน้องเอ๋ให้ขนาดกับราคาก่อน ใบนี้ขนาดความกว้างจะอยู่ที่ 8 นิ้ว ส่วนสูงจะอยู่ที่ 5.5 นิ้ว ความหนาด้านข้างจะอยู่ที่ 3.5 นิ้ว พี่ๆขา ราคา 1,890 บาท เป็นราคาที่คุ้มค่ามากๆ น้องเอ๋ให้ดูด้านในก่อน เฉพาะด้านในนะ ก็คุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้ว ด้านในผลิตจากหนังวัวแท้นะคะ อันนี้เฉพาะช่องด้านในเนี่ย ถ้าเป็นราคาทั่วๆไปสามารถตีราคาได้เลย เป็นพันนะคะ แล้วจระเข้ที่น้องเอ๋ใช้เนี่ยจะเป็น เกล็ดมังกรหรือบริเวณขาเรียบ หรือบริเวณน่องอวบของจระเข้ซึ่งจระเข้เนี่ยจะมีทั้งหมด4ขาพี่ๆลองนึกภาพตามนะคะ ขาหน้าขาเขาจะเล็กไม่สามารถใช้ได้8นิ้วใช้ขาหลังอย่างเดียว ขาหลัง1ตัวมันมีแค่2ขาเท่านั้น1ขานี่เราวางไปแล้ว ฝากระเป๋า2ขานี่เราวางไปแล้วลำตัวนะคะน้องเอ๋เลือกใช้หนังชิ้นใหญ่มาก และด้านหลังอีก1ขาน้องเอ๋วางไปอีก1ขาจระเข้ทั้งหมด3ตัวจะผลิตกระเป๋ารุ่นนี้ได้แค่2ใบเท่านั้น สีเขียวตองค่ะ แล้วก็น้องเอ๋จะให้ดูนะคะ ความสวยของหนังใกล้ๆ แล้วน้องเอ๋ก็คัดหนังที่สวยเห็นไหมไม่มีรอยต่อสู้รุนแรงเลยนะคะพี่ๆค่ะคัดมากคือไม่ใช่ว่ามีจระเข้ 3-4 ตัวแล้วจะผลิตได้ทุกตัว บางทีได้จระเข้มา 10-20 ตัวอาจจะผลิตได้แค่ นิดเดียวประมาณ 30-40% ของจำนวนทั้งหมด เพราะว่าจะได้หนังสวยๆแบบนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ รุ่นนี้ก็เห็นไหมหูหิ้วก็จะเป็นจระเข้ด้วย ราคา 1,890 บาทนะคะ ไปต่อกันที่สีต่อไป สีต่อไปน้องเอ๋จะให้พี่ๆชมเป็นสีแดงไวน์นะคะรุ่นนี้นะคะ ตัวสายสะพายยาว ด้านข้างซ้ายขวาด้านในจะผลิตจากหนังวัวแท้ ถือสวยมาก ถือออกงานเนี่ยสวยมากๆ เพราะดีไซน์ของเขาเนี่ยเป็นดีไซน์ที่สามารถใช้งานได้ดี ถือออกงานได้สวย แล้วเวลาใส่สายสะพายออกมาก็ดูสวยงามมากๆ ไม่ว่าจะใช้งาน หรือว่าออกงานและใช้งานกับเสื้อผ้าสไตล์ไหนก็เข้าได้หมดเลย รับชมสีแดงค่ะ ดูใกล้ๆนะคะ รุ่นนี้น้องเอ๋ตอนนี้มีของน้อยมาก สีหนึ่งประมาณ 2-3 ใบนะคะ บางสีอาจจะมีแค่ใบเดียว พี่ๆค่ะ ถ้าพี่ๆอยากได้สีแดงเนี่ย พี่ๆแคปภาพแล้วทักแชทได้เลย แล้วขอเลือกลายกับน้องๆทีมงานได้เลย แต่ละใบเนี่ยเป็นลายเกล็ดมังกรเหมือนกัน แต่ขนาดของเกล็ดมังกรเนี่ยจะไม่มีเท่ากันนะคะ เพราะว่าของเราเป็นของแท้ น้องเอ๋ย้ำนะคะ จระเข้แท้100 ล้านเปอร์เซ็นต์มันไม่ได้ดูยากเลย และน้องเอ๋ก็เปิดเผยข้อมูลทั้งตัวตนและสถานที่ทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าน้องเอ๋ขายของปลอม น้องเอ๋ไม่สามารถยืนอยู่ได้นานขนาดนี้นะคะ พี่ๆขาสบายใจได้เลย ของแท้มันมีวิธีพิสูจน์และมันดูง่ายมาก นะคะสีแดงไวน์สวยมากๆ ไปต่อกันที่สีต่อไปสีเขียวมรกตค่ะ สวยมาก พี่ๆขาสำหรับพี่ๆที่รับชมน้องเอ๋ทาง YouTube นะคะน้องเอ๋จะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ทุกคลิปเลยเมมเบอร์น้องเอ๋เสร็จแล้วทักหาน้องเอ๋ทางไลน์นะคะ อยากจะสั่งซื้อสินค้าอยากสอบถามข้อมูลขอภาพสินค้าเพิ่มเติม ทักมาได้เลยค่ะ สีเขียวมรกตดูหนังใกล้ๆลายเกล็ดมังกรเนี่ยหนังเขาจะไม่เหมือนบริเวณอื่นๆหนังเขาจะเป็นเกล็ดซ้อนกันเหมือนขามังกรในตำนานนะคะจระเข้เนี่ยตั้งแต่หัวจรดหางนะคะ จะแบ่งออกเป็นส่วนไหนบ้าง บริเวณหัวกะโหลกเป็นแบบไหน บริเวณกลางลำตัวเป็นแบบไหน บริเวณกลางหางเป็นแบบไหน บริเวณท้องเป็นแบบไหน แต่ละส่วนเนี่ยจะมีลวดลายที่ไม่เหมือนกันเลย และบริเวณลายเกล็ดมังกรก็เป็นอีกหนึ่งลวดลายที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นเฉพาะตัว และหนังเกล็ดเขาก็จะซ้อนกันเหมือนขามังกรในตำนานนะคะ สีเขียวมรกตค่ะ สวยมาก ไปต่อกันที่สีต่อไปค่ะ สีต่อไปนะคะจะเป็นสีน้ำเงิน Blue Diamond สวยและดูทรงพลังมาก รุ่นนี้ ถือก็สวยเลย สวยมาก และลักษณะการใช้งานต้องบอกเลยว่าเป็นลักษณะการใช้งานที่คุ้มค่า เป็นกระเป๋าสะพายเล็กที่ใช้งานดีนะคะ ใส่มือถือกระเป๋าสตางค์เล็ก ข้าวของเครื่องใช้ชิ้นเล็กชิ้นน้อยใส่ได้หมด เครื่องสำอางกุญแจรถกุญแจบ้านใส่ได้หมดสำหรับสาวๆที่ไม่ได้อยากพกของเยอะ แต่ว่าพกของจำเป็นได้รุ่นนี้ถือว่าตอบโจทย์มาก สีน้ำเงินถือออกมาแล้วสวยมากเลยค่ะ ดูสีน้ำเงินใกล้ๆนะคะ รับชมใกล้ๆนะคะ เห็นหนังไหมคะ ทุกใบเนี่ยเราจะมีทั้งเกล็ดเล็กเกล็ดใหญ่ เป็นเรื่องปกติค่ะจระเข้แท้ไม่ใช่จระเข้ปลอมที่ออกมาจากแม่พิมพ์ใช่ไหมคะแต่ละใบก็จะมีขนาดที่ไม่เท่ากันจระเข้อายุไม่เท่ากัน การกินการอยู่ไม่เหมือนกัน ใช่ไหมคะจระเข้อายุไม่เท่ากันการกินการอยู่การใช้ชีวิตไม่เหมือนกัน จะให้ลวดลายออกมาเหมือนกันไม่ได้เหมือนผิวหนังของมนุษย์นะคะบางคนอาจจะมีรอยแผลเป็นบางคนอาจจะผิวสวยมากก็เหมือนกันก็ไม่ใช่ทุกตัวทุกผืนที่จะมาทำรุ่นนี้ได้นะคะพี่ๆค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยรุ่นนี้ถ้าพี่ๆชอบให้ตัดสินใจเลยเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีแล้วก็หมดเร็วมากๆ ไปต่อกันที่สีต่อไปนะคะ สีต่อไปน้องเอ๋จะให้พี่ๆชมเป็นสีน้ำตาลช็อกโกแลตสวยมากสีน้ำตาลช็อกโกแลตก็สวยมาก โอ้โหพี่ๆค่ะสวยทุกสีเลย แล้วก็ใช้งานดีมากด้วย พูดถึงความโดดเด่นดีไซน์ตัวนี้สวยและโดดเด่นมาก และตัววัตถุดิบก็มีความแข็งแรงทนทาน แล้วก็เป็นวัตถุดิบที่มีต้นทุนในการผลิตที่สูงนะคะ ตัววัตถุดิบเนี่ย มีต้นทุนในการผลิตที่สูงมากอย่าง ลายเกล็ดมังกรเนี่ย ขาหลังเนี่ยที่จะมาทำไซส์8นิ้วเนี่ยเราจะต้องใช้จระเข้ที่มีอายุ 4-5 ปีขึ้นไปถึงจะได้ไซส์ใหญ่ขนาดนี้ ลองนึกดูนะคะว่า 4-5 ปีเนี่ยเขาจะมีค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงดูและค่าอาหารเนี่ยหมดไปเท่าไหร่นะคะ วัตถุดิบที่น้องเอ๋นำมาให้เป็นวัตถุดิบที่มีต้นทุนสูงกว่ากระเป๋าทั่วๆไป พี่ๆขาใช้แล้วภูมิใจได้เลย แล้วก็พูดอย่างเต็มปากเต็มคำได้เลย เพราะว่าอาหารแต่ละมื้อแต่ละมื้อนั่นคือเงินทั้งนั้นกว่าจะได้ 4-5 ปีนี่หมดไปเป็นหมื่นๆนะคะราคานี้คุ้มที่สุดไปต่อกันที่สีต่อไปค่ะ สีต่อไปน้องเอ๋จะให้พี่ๆชมเป็นสีพิเศษนะคะสี rose gold สีพิเศษตอนนี้มีใบสีเดียวเลยสี rose gold ของจริงเนี่ยจะมีความสวยและแวววาวมากๆ โดดเด่นมากๆ สีพิเศษราคาจะอยู่ที่ 1,990 บาทเท่านั้นนะคะ สวยทุกสีเลย แต่ถ้าพูดถึงโดดเด่นออกงานเนี่ย ขอแนะนำเป็นสี rose gold อยู่ในตระกูลสีส้มนะคะ แต่ว่าจะเป็นสีชนิดพิเศษที่นำมาผลิตเพื่อเพิ่มความแวววาวแล้วก็ความสวยงามฝากระเป๋าหนังหนึ่งชิ้นที่สวยงาม แล้วก็คัดหนังที่ไม่มีรอยแผลนะคะ ด้านหลังเป็นหนังหนึ่งชิ้นเห็นไหมคะ สวยงามมากๆ ด้านข้าง ก้นกระเป๋า ซับใน รวมไปถึงสายสะพายจะผลิตจากหนังวัวแท้ เอาแค่องค์ประกอบ ก็มูลค่าสูงกว่ากระเป๋าทั่วไปแล้ว ต้นทุนสูงกว่ากระเป๋าทั่วไปแล้ว ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะคะ 1,990 บาทสำหรับสี rose gold นะคะ ทุกออเดอร์มีของแถมให้เหมือนเดิมนะคะ พี่ๆค่ะบางทีนกเอ๋ไม่ได้แจ้งต้องขออภัยด้วย แต่ของแถมเราจะสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะเพราะว่าของแถมของเราก็ผลิตจากหนังแท้ก็หายากทุกชนิดเหมือนกัน ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอของนกเอ๋ด้วยแล้วพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ